วัดชุมพลคีรี วัดดอนแก้ว และวัดดอนชัย จัดงานประเพณีถวายข้าวพระพุทธประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจการทำงานในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่มูจีแก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันกับดิฉันกรวรรณาแก้วค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ที่วัดชุมพลคีรี วัดดอนแก้วและวัดดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด จัดงานประเพณีถวายข้าวพระพุทธประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่วัดชุมพลคีรี วัดดอนแก้ว และวัดดอนชัย ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จัดงานประเพณีถวายข้าวพระพุทธประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทางคณะศรัทธาวัดชุมพลคีรี วัดดอนแก้ว และวัดดอนชัย ร่วมกันจัดเตรียมพิธีทำบุญ ประเพณีถวายข้าวพระพุทธ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม โดยมีกำหนดการในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เริ่มรวมจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรม จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา ห้านาฬิกา ทำพิธีถวายข้าวพระพุทธ เวลา เจ็ดนาฬิกา ทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร และพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ประเพณีการถวายข้าวมัทุปายาตมีมาตั้งแต่ครั้งประถมโพธิกาล ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ซึ่งเป็นวันเพ็ญวิสาขะ หรือวันเพ็ญเดือนแปด เหนือหกใต้ พระองค์ได้รับข้าวที่หุงด้วยน้ำผึ้งน้ำอ้อย จากนางสุชาดา ภรรยาของคหบดีในเมืองราชคฤห์ ปรารถนาจะได้บุตรชายไว้สืบสกุลสักคน เพราะแต่งงานมาหลายปีแล้วยังไม่มีบุตร วันหนึ่งนางและบริวารพากันไปอาบน้ำในแม่น้ำเนรัญชรา ได้เดินผ่านพบต้นศรีมหาโพธิ์พฤกษ์มีต้นไม้ใหญ่สร้างกิ่งก้านสาขากว้างร่มใบหนาใต้ร่มไม้มีทรายสีขาวสะอาดประดุจเงินน่านั่งนอนภายใต้ต้นไม้นั้นยิ่งนักนางจึงมีความคิดว่าต้นไม้นี้น่าจะมีเทพารักษ์สิงสถิตอยู่เป็นแน่คิดดังนั้นนางจึงเข้าไปกราบที่โคนต้นไม้และพูดออกมาว่า ข้าแด่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์มีมหิทธิฤทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไม้นี้ดิฉันขอความกรุณาท่านช่วยดลบันดาลให้มีบุตรสักคนเถิดเพื่อเขาจะได้สืบสกุลต่อไป ข้าแต่เทวะหากท่านให้ดิฉันสมปรารถนาแล้วดิฉันจะนำเอาข้าวมัทุปายาตมาแก้บนสังเวยท่านเป็นสัจจกริยา เมื่อนางอธิษฐานเสร็จแล้วกลับไปอยู่กับสามีไม่นานเท่าใดนางก็ตั้งครรภ์ยังความปลาบปลื้มแก่คหบดีเป็นอันมากเมื่อครบกำหนดนางก็คลอดลูกชายเป็นผู้มีลักษณะงดงามสมส่วนตามลักษณะของผู้มีบุญยังความโสมนัสแก่พ่อแม่พี่น้องในตระกูลนางสุชาดาได้รำลึกถึงคำอธิษฐานที่นางได้ขอไว้กับเทพยดาเมื่อคลอดลูกแล้วโดยสวัสดิภาพมีความสมบูรณ์อย่างนี้ นับว่าพระคุณท่านมีมากจึงได้ทำการหุงข้าวมัทุปายาตซึ่งประกอบด้วยข้าวถั่วงาน้ำตาลน้ำผึ้งมะพร้าวเป็นต้น โดยทำการอย่างประณีตแล้วใส่ถาดทองประดับด้วยดอกไม้อย่างสวยงามเดินทางออกจากบ้านพร้อมด้วยทาสีมุ่งไปสู่ต้นโพพฤกษ์เพื่อบูชาแก่เทพยดาผู้มเหสักต่อไป พระพุทธเจ้ามีพระราชดำริว่าจะบำเพ็ญเพื่อการตรัสรู้ณต้นโพพฤกษ์และประทับนั่งโคนต้นไม้นั้นหันพระพักตร์สู่ทิศตะวันออกนางสุชาดาและนางทาสีมาถึงได้พบกับพระพุทธเจ้าครั้งแรกเข้าใจว่าเป็นรุกขเทพจำแลงเพศเพราะดูพุทธลักษณะที่เต็มไปด้วยสิริโฉมอันงามสง่าแห่งมหาบุรุษเจ้าสามสิบสองประการเกิดความเลื่อมใส จึงน้อมถาดข้าวมธุปายาตเข้าไปถวายแก้สัจจกิริยาที่ได้บนบานไว้พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสขอบคุณต่อนางและบอกแก่นางว่าพระองค์มิได้เป็นเทพยดาแต่เป็นมนุษย์ คือเป็นกษัตริย์แห่งเมืองกบิลพัสออกผนวดเพื่อแสวงหาสัจธรรมนางสุชาดาทราบเรื่องแล้วก็กราบถวายบังคมลากลับบ้านเรือนของตน หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงนำเอาข้าวจากถาดมาทำเป็นก้อนนับได้สี่สิบเก้าก้อน ให้เป็นเครื่องรำลึกถึงวันที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาเสวยข้าวมัทุปายาตสี่สิบเก้าก้อนนั้นหมดแล้ว ทรงนำถาดไปทรงอธิษฐานในแม่น้ำเนรัญชรา จากนั้นพระองค์ก็เสด็จมาทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ณต้นโพพฤกษ์นั้นต่อไป จนได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาโพธิญาณ ตำนานเดียวกับการถวายข้าวมธุปายาสมีมาตามลำดับตลอดพุทธสมัยนั้น นอกจากนั้นยังมีการถวายข้าวยาคูของนายอนาถบิณฑิก ผู้เป็นเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้น ตราบจนถึงทุกวันนี้ จนกลายเป็นประเพณีสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ผู้ทำหวังผลคือความสุขสวัสดี และบุญกุศลแก่ตน นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน ลงพื้นที่ทำการพัฒนาความเจริญของเทศบาลนครแม่สอด บริเวณสนามกีฬาห้าอำเภอชายแดน สืบเนื่องจากที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมพละศึกษาจำนวนหนึ่ง เพื่อทำการปรับปรุงเพิ่มเติมให้มีมาตรฐานระดับสากล โดยจะมีการสร้างลานกีฬา ทำลู่วิ่ง การปรับปรุงรั้ว ถมดิน ในพื้นที่เชื่อมต่อจากถนนตัดใหม่ เข้าสู่สนามกีฬา ซึ่งคาดว่าจะสามารถใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และสามารถเปิดใช้ได้ในอนาคต โดยเป็นศูนย์รวมของเยาวชนที่มีใจรักกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล และทีมฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด ที่จะรวมเอาเยาวชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา สร้างเป็นทีมฟุตบอลสองสายเลือด เชื่อมความสมานสามัคคี จากนั้นได้ลงพื้นที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อตรวจการทำงานของผู้รับเหมาก่อสร้าง ปรับปรุงภูมิทัศน์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บริเวณหน้าเทศบาลนครแม่สอด ที่กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงให้ดีสวยงามขึ้น สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามปลอดภัยและทันสมัย โดยตรวจสอบดูอย่างละเอียด ตั้งแต่ร่องรางน้ำที่มีน้ำท่วมขัง ได้สั่งให้ช่างทำให้ดีขึ้น ไม่ให้เกิดน้ำท่วมขัง ส่วนรถของเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานให้นำไปจอดด้านนอก ไม่ให้นำเข้ามาจอดด้านใน เพราะจะทำให้พื้นหญ้าเสียหาย และตรวจสอบดูประตูกลไกต่างๆให้เรียบร้อยใช้งานได้ พร้อมปรับปรุงซ่อมแซมพื้นทำความสะอาดให้สวยงาม ตลอดจนการเก็บกวาดวัสดุก่อสร้างต่างๆให้แล้วเสร็จ ไม่กีดขวางรกหูรกตา และเป็นอันตราย พร้อมทั้งปรับปรุงระบบแสงสว่างทั่วพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้มีแนวคิดที่จะทำศาลาให้โล่งตรงกลาง เพื่อสร้างให้เป็นศาลหลักเมือง โดยสั่งให้ฝ่ายกองการศึกษาและกองช่างทำการออกแบบศึกษาหาข้อมูล เพื่อรองรับประชาชนที่มาเคารพบูชา บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมาสักการะศาลหลักเมืองที่นี่ในอนาคต
ครับวันนี้ก็ เทศบาลนครแม่สอดนะครับ โดยมีท่านรองประธานเทศบาลแล้วก็ มีผู้ในการไพฑูรย์แล้วก็ผอช่าง มาดูพื้นที่ ซึ่งก็ ทางเทศบาลเองก็ได้ประสานงานขอเงินจากกรมพละ มาหนึ่งหนึ่งรายการนะครับ ซึ่งได้รับแจ้งจากผู้ว่าราชการเมื่อเมื่อวานครับท่านผู้ว่าสมชัยท่านที่ได้ส่งหนังสือ เทศบาลส่งผ่านจังหวัดนั่นก็ส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ทางกรมพละได้แจ้งมาผ่านจังหวัดตากว่า จะให้งบประมาณมาทั้งหมด สี่สิบห้าล้านเจ็ดแสน เพื่อมา ปรับปรุงเพิ่มเติมสนามกีฬาห้าอำเภอชายแดนหรือสนามกีฬาชาติแห่งนี้ ในปีนี้ในปีห้าเก้านี่ประมาณเก้าล้านเศษ แล้วก็ปีปีปี หกสิบประมาณสามสิบหกล้านเศษนะครับ ซึ่งก็คิดว่าจะทำให้สนามกีฬาของเรามีความพร้อมพอสมควร ด้านด้านที่เราเห็น ด้านซ้ายนี้ครับก็เป็นสนามกีฬา ซึ่ง ได้งบจาก การประสานงานของเทศบาลไปยังจังหวัดตาก มาประมาณสักยี่สิบสามล้านมาทำอัฒจันทร์ ขนาดมาตรฐาน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับ แล้วก็ที่เราอยู่แห่งนี้บริเวณแห่งนี้ครับก็จะเป็นงบประมาณของเทศบาลที่จะมาทำ รั้วบริเวณโดยรอบนะครับ ส่วนไฟฟ้าไฟฟ้าสนามเนี่ยสีต้นนี้ก็ได้รับจากงบประมาณจากกรมและก็งบประมาณจากเทศบาลส่วนหนึ่ง ในส่วนของ กรมพละครับอีกเก้าล้านเศษก็คงจะทำ มีอัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามติดกับโรงยิมนะฮะ แล้วก็จะมี ลานกีฬาสองลานสามสิบคูณห้าสิบเมตรมีโรงยิมใหญ่ จึงคิดว่าจะไว้ทางด้านด้านหน้าติดกับ ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับ จากนั้น เสร็จสรรพแล้วก็ดูแล้วยังมีบางส่วนที่ขาดอยู่เทศบาลก็เลยตั้งงบประมาณไว้ในปี ห้าเก้าหกศูนย์ ยี่สิบเอ็ดล้านเศษเพื่อมาปรับปรุงเรื่องเรื่องเรื่องการถมดิน เรื่องของ หม้อแปลง หม้อแปลงไฟ ไฟฟ้าประปาที่จะเข้ามามามาเชื่อมต่อรวมทั้งป้ายและก็ถนน เชื่อมตรงระหว่าง โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติตรงมาที่สนามกีฬาให้เป็น ถนนใหญ่ประมาณแปดเมตรนะครับ ถ้ามีท่อระบายน้ำด้วยก็ประมาณสักสิบสองเมตร สิบจุดสอง เมตรนะครับ ก็เป็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานก็กล่าวว่า คาดว่านะครับในปีหกหนึ่งก็คงได้เปิดกัน แล้วก็เป็นนักกีฬาที่มาตรฐานมีทั้ง ลู่ยาง ลู่ยางในในในสนามก็จะมีลู่ยางเป็นยางพารานะครับ ซึ่งก็เทียบเคียงกับระดับจังหวัดก็ว่าได้นะครับ เทศบาลแม่สอดเองพร้อมคณะผู้บริหารรวมทั้งข้าราชการเราก็พยายามที่จะ ทำให้มันเป็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานแล้วก็วันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับสนามกีฬาที่ได้รอคอยมายาวนานพอสมควรได้มีการปรับปรุงต่อเติมจากหน่วยงานราชการที่มา เติมแต่งตรงตรงปัจจุบันนี้คาดว่าในปี หกสิบ สร้างเสร็จ หกสิบเอ็ด จะเปิดสนามกีฬาอินเตอร์ระดับนานาชาติสามารถแข่งขันกีฬาได้ระดับระดับประเทศได้เพราะว่าระบบไฟฟ้าก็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 เข้าเกณฑ์มาตรฐานทิศทิศทางก็ก็เป็นทิศทางที่ที่ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้สนามกีฬาแห่งนี้สามารถใช้ได้ สู่สู่อินเตอร์ในอนาคตต่อไปแล้วก็คงจะมีนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับมาอยู่ที่นี่ นะครับเพื่อเป็น ทีมฟุตบอลของคนแม่สอดจริงๆโดยรวมกับทีมเมียนมาเพื่อจัดเป็น ดี สอง ในโอกาสต่อไปซึ่งแต่ในขณะนี้ก็จะมีการ ฝึกซ้อมโดยเอานักนักกีฬาเด็กนักเรียนประชาชนเป็นการ ที่จะให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสได้มีสนามกีฬาดีๆได้ใช้กันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ เรียนว่านะครับขณะนี้เทศบาลนครแม่สอดกำลังดำเนินการพัฒนา ด้านการกีฬาอย่างจริงจังแล้วก็เราคงจะได้ใช้สนามกีฬาที่ที่เป็นหน้าตาและก็เป็นประโยชน์และก็ครบวงจรมีมาตรฐานที่สนามกีฬาแห่งนี้ซึ่งให้ชื่อว่าสนามกีฬาห้าอำเภอชายแดน หรือสนามกีฬานานาชาติของนครแม่สอดในโอกาสต่อไปครับ
สสส ร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการภายใต้แนวคิด เมื่อแม่สอดเปลี่ยนไปเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจอนาคตอย่างไรค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการภายใต้แนวคิด เมื่อแม่สอดเปลี่ยนไปเยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจอนาคตอย่างไร โดยได้รับเกียรติจากนายพิรมทองคุ้มผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดเป็นประธานในพิธี โดยจัดขึ้นณหอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งภายในกิจกรรมมีการประกวดแข่งขัน การเขียนเรียงความ การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย การประกวดแข่งขันออกแบบโปสเตอร์ วาดภาพระบายสี การประกวดแข่งขันถ่ายภาพ ภายใต้แนวคิด เมื่อแม่สอดเปลี่ยนไปเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจอนาคตอย่างไร เพื่อให้เยาวชนนักเรียนในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ถึงการเปลี่ยนแปลงในสังคม เพื่อการจัดเตรียมความพร้อมก้าวสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและ เอ อี ซี ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับการประกวดแข่งขันงานทักษะทางวิชาการที่จัดขึ้นโดยสสส ร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดครั้งนี้ มีโรงเรียนในเขตพื้นที่ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่งนักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขันจำนวนมาก ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่ได้จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จะนำไปเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนพัฒนา เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครแม่สอด ให้ก้าวทันยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงจัดกิจกรรมส่งเสริมสืบสานการทอผ้าพื้นเมืองของชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงค่ะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศูนย์ส่งเสริมหัตถกรรมสิ่งทอ จากภูมิปัญญาชนเผ่าชาติพันธุ์ ชุมชนชาวกะเหรี่ยงปากากยอหมู่ที่ สี่ บ้านผาเดะ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมนึกชื่นนิยม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง พร้อมด้วยคณะ เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง ของพี่น้องชาวขาวชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงปากากยอ ทั้งสามหมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่บ้านผาเดะ หมู่บ้านถ้ำเสือ และหมู่บ้านขุนห้วยแม่สอด ที่ได้มารวมตัวกัน ก่อตั้งกลุ่มส่งเสริมพัฒนาอาชีพ การทอผ้าฝ้าย ผ้าทอมือให้เป็นลวดลายพื้นเมือง ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาสินค้าหัตถกรรมสิ่งทอจากภูมิปัญญาชนเผ่าชาติพันธุ์ ในเขตพื้นที่ตำบลพระธาตุผาแดง เพื่อผลักดันเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเรื่องชื่อของพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นำผลงานผ้าทอฝ้ายทอมือ นำไปเผยแพร่และจัดจำหน่ายเสริมสร้างรายได้ให้กับตำบลและหมู่บ้าน เพื่อเป็นสินค้าของฝากภายในประเทศไทยและต่างประเทศ รองรับการก้าวสู่ เอ อี ซี ในอนาคตต่อไป
เยี่ยมไหมฮะ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับพี่ดูครับ เยี่ยมมากร้อนเปอร์เซ็นต์ครับ
เยี่ยมครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนประชาชนให้ระมัดระวังพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่มูจีแกค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุไต้ฝุ่นมูจีแก บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำประเทศจีน ห่างประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร หรืออยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดหก องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งบริเวณเมืองซานเจียน มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนในวันนี้ โดยพายุลูกนี้จะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ขอเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนสะสมในระยะนี้ด้วยโดยในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ในส่วนของวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องในระยะนี้ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นมูจีแกบริเวณทะเลจีนใต้จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ